ที่สองก็เตรียมตัวอยู่แล้วนะคะ การแสดงชุดนี้ก็เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลยค่ะ นั่นก็คือการแสดงโขนนะคะ วายุบุตรวุฒิไกร ประกอบด้วย2องค์4ตอน ตอนที่1บิดรมารดา ตอนที่2ต้องสาบ ตอนที่3ถวายพล ตอนที่4ทศกัณฐ์รบพระราม และหนุมานชูกล่องดวงใจ เรียบเรียงบทโดยอาจารย์ประเมศบุญยชัย ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์โขน ประจำปีพุทธศักราช 2563 บรรจุเพลงโดยอาจารย์ทัศนีขุนทองศิลปินแห่งชาติค่ะ และเนื้อเรื่องนะคะกล่าวถึงการดำเนินของหนุมาน การกำเนิดของหนุมาน ทหารเอกของพระราม ซึ่งจะมีความเป็นมาอย่างไรนั้น ขอเชิญรับชมได้จากการแสดงอำนวยการแสดงโดยดร.ศิริลักษณ์ฉลองธรรม คณบดีคณะศิลปศึกษา สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
Could you please inside this? I didn't hear any. ถ้าเราแบบ กดคืออะไร กูก็ได้
มา จะกล่าว หมด ไป ถึงเทพไทย
ให้ยืน ตีนเดียว เอยเหนียวกินลม อยู่อย่างเอยยอดพนม เอย แล้วสลาย จำเราจะให้มีบุตร เอ่ยบุตรที่ใคร เตรียมไว้ เอ่ยเป็นทหาร เอ่ย
ดูราพระพายกายบุตร ท่านจงนำเทพพระอาวุธสุดศักดา กับกำลังกายา ของเรานี้ ไปซัดใส่ในปากนางเทวี สวาหะ เพื่อที่จะให้นางนฤมล พ้นสาบสัน เมื่อให้กำเนิดบุตรในครรภ์นั้นเป็นพานเรศ มีคทาเพชรอันเรืองเดชเป็นพลัง นับแต่ต้นคอต่อสันหลัง ตลอดหาง อาจเหาะเหินขันเดินทางกลางอัมพร เอาตรีเพชรเป็นกายกรและบาทา ส่วนจักแก้วเป็นเกศา ขุนพานอน ให้ชื่อว่า หนุมานชาญสมรแสนสามารถ รอสนองรองพระบาทองค์พระราม ในสงครามยามสังหารผลาญราพร้าย เรา ขอเจาะจง ให้ องค์พระพรายได้เป็นพ่อ ยังให้กำเนิดเกิดก่อกายขุนกระบี่ มีเทวะดำรัสพลางทางพระสุรีโปรดประทานเทพพระอาวุธ
องค์พระพายเทวบุตรรุดเข้ารับเทพพระสาตรา กับพลาเทวกายินพระนิลการ แล้วเหาะรอนจรจรานรีบพลาย
เลี้ยวไป ในเว หน ลัดนิ้วเดียวโดน ไม่ช้า ได้ ถึง ยัง ยอดพนม พนาลัย พอ ร้อนลงไป จึงเอา เทพลัง
แล้วตรัสว่า พระ อิศวร เทพดี ให้บุตรเอ๋ยแก่เทวี เสน่หา เราพระพายเทวริศ เป็นบิดา จะ พิทักษ์ รักษา คันนารี
ปีขา เดือนสาม วันอังคารเพลาการแจ่มจัด จรัส สี ศพโลก เรือพา นาที เท วีก็ประสูติเอ่ยโอ รว่านอน เพื่อคู่ ออกจากโอษ ขาวทองไพโรจน์ทางกาย หมดงามลาม รินทา สง่ายศ ขาวเป็นจันทร์ทรงโกรธบนเม
ยังไม่มีทหารเลยตอนนี้ ดูกระขุนสวาเทวาบุตร พ่อประจักษ์แล้วในฤทธิรุตว่าเลิศดี เจ้า จงมีนามตามพระสุรีโปรดประทาน ว่ากำแหงหนุมานชาริธี พ่อขออำนวยอวยพรนี้แก่ลูกรัก จงเรืองฤทธิ์สิทธิศักดิ์ดังไฟกรด ให้ขึ้นชื่อลือนามงามปรากฏ ยศปัญญา แสนศัตรู จู มาบีทาขอให้พ่ายแพ้ แก่ ฤทธิรอน
นวลนางสว่าง สายสมร เข้า โอบกอด ลูกรัก ด้วยอาวรณ์บางอ่อน ให้ ดื่ม
<laughs>
กอดจูบมือจนทั่ววารินสี ยอดชีวีแม่แสนเสน่หา จำใจ ไกลลูกยา มิได้ อยู่ดูหน้า ดวงเรือ ดี กาย พระพาย เท เว ซึ่งเป็นบิตุเรศเอ่ยเรือ สี คนเพชร เขี้ยวมณี มีประจำอินทรีย์เอ่ยลูก รักใครเห็น ประจักษ์ ทักทาย คือองค์พระนารายณ์เอ่ยทรง จาก อวตารมาพลาน สังหารยักษ์ ทรงเข้าหาสวามิภักดิ์ฝากกาย ก่อน
บาดนั้น กำแหงหนุมานเอ่ยชาสมร กำหนด จดจำ เอ่ยคำมารดอน ปรับ ผ่อนพระพายเอ่ยผู้บิดา จะพลัดพรากจากพ่อเอ่ยและแม่ไป มีได้คิดอะไรเอ่ยไรเดียงสา สำแดงแผลงอิท เอ่ยที่ฤทธา เหาะขึ้น เมฆาเอ่ยคลาไกล